กระทรวงอุตสาหกรรมโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่ามติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ราคาเฉลี่ยทั่วประเทศที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อตันอ้อย ณ ระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส และกำหนดอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ หกสิบหกจุดสามแปด บาทต่อหนึ่งหน่วย ซี ซี เอส และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อตันอ้อย ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากราคาอ้อยขั้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ทำให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อตันอ้อย สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายโดยนายพานุวัฒน์ตริยางกูลศรีรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนกล่าวว่าจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายแล้วหลังจากนี้สอนจะเร่งดำเนินการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปอย่างไรก็ตามจากที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอนได้มีมติรับรองและเห็นชอบราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันณระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส อัตราขึ้นลงอยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทต่อหนึ่งหน่วย ซี ซี เอส และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายที่ราคา สี่ร้อยหกสิบสองจุดแปดหก บาทต่อตัน ซึ่งคาดว่าจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาก่อนที่จะประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วเพื่อชาวไร่อ้อยจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนและการดำรงชีพต่อไป